วันนี้ผมจะมาให้หนึ่งคาถาขายดีครับให้คุณท่องทุกครั้ง สวดทุกครั้งเวลาก่อนออกจากบ้าน สวดทุกครั้งก่อนเจอลูกค้า สวดทุกครั้งก่อนจะตอบ inbox สวดทุกครั้งก่อนไลฟ์แล้วคุณจะขายดีครับ คาถานั้นคือไม่มีใครสนใจสินค้าเราเลย ทุกคนสนใจแต่ปัญหาของตัวเองเท่านั้นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าทุกครั้งเนี่ยที่คุณท่องมันคือการเตือนตัวเองว่าเฮ้ยสิ่งที่เราพูดเนี่ยเราไม่ได้พูดถึงตัวสินค้านะไม่มีใครสนใจสินค้าคุณเลยครับคนเดียวที่สนใจสินค้าคุณก็คือตัวคุณเองเท่านั้นที่สนใจสินค้าคุณ นอกนั้นไม่มีใครสนใจสินค้าคุณเลย ทุกคนสนใจแต่ปัญหาที่เขาเจอนั้นนะทำไมคุณถึงต้องท่องเวลาก่อนไลฟ์เพราะมันเป็นการย้ำเตือนว่าตอนนี้คุณพูดไลฟ์ไม่ได้พูดในสรรพคุณสินค้านะ คุณต้องพูดถึงปัญหาที่เขาเจอทำไมท่องเอาไว้ก่อนตอบ inbox ลูกศิษย์ผมเนี่ยเอาเขียนมาไว้เป็น หน้าจอมือถือเลยนะครับ เพราะอะไร เพราะก่อนที่คุณจะ เขียนไปแล้วคุณก่อนที่คุณจะพิมพ์ตอบในแชทอะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณต้องเตือนตัวเองว่า ไม่มีใครสนใจสินค้าเรานะ ทุกคนสนใจแต่ปัญหาของตัวเองเท่านั้นดังนั้นคุณจะต้องโฟกัสที่ปัญหาที่เขาเจอครับ ไม่ใช่โฟกัสที่ตัวสินค้า นึกออกไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยให้คุณท่องประโยคนี้ไว้ครับ พูดตามผมครับ ระหว่างดูคลิปนี้ครับ ไม่มีใครสนใจสินค้าเราเลย ทุกคนสนใจแต่ปัญหาของตัวเองเท่านั้นครับ ท่องวันละสามรอบ ท่องวันละห้ารอบ ท่องวันละเจ็ดรอบ แล้วคุณจะขายดีครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ คุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจ ทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่งจะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะส่งตรงถึงคุณทุกวัน คุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามที่ Line at sign Bank Supakit ได้ครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่แล้วส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ